ชิโร่ปาดหน้าไปอีกหนึ่งทีตายเจ็บไปสามสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ซันเงซึปาดไปอีกหนึ่งรอบตายไปหนึ่งตัวแล้วจากนั้นเคมปาจิจะได้ ulti เห็นไหมเนี่ยหนึ่งหนึ่งรอบไปนะปาดไปปุ้งตายไปแล้วสองตัวแล้วอีกหนึ่งรอบ ปาดเข้าไปอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง จากนั้นชีเน่ปาดหน้าเค้กไปเซบงซากุระโบงเขาให้แล้วจากนั้นดู ดู สามรอบ โอ้โห โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Bleach Eternal Soul นี่เช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็มาแปะอีกแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาเปิดกล้องนั่นเองนะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดมาก็โอ้โหเป็นเดือนอะคือนานอะสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้เปิดกล้องนะครับก็เพราะว่า ขี้เกียจครับแค่นั้นเลยนะ <laughs> ขี้เกียจเปิดกล้องแล้วก็บางคนอาจจะไม่ชอบเวลาเปิดกล้องนะครับเพราะว่ามันมันดูเกะกะเห็นไหมคือมันเกะกะเอาง่ายๆนะครับก็คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าเออระหว่างเปิดกล้องกับปิดกล้องเนี่ยเดียวกันนะครับแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าปิดกล้องก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่ามันบังมันไม่ได้อรรถรสเกมแบบจริงจังอะไรอย่างนี้นะแต่ก็เวลาเปิดกล้องนะครับก็จะได้ดู reaction แบบ อะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจปะเอาละก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้บัตรเติมเกมราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าโค้ดจะอยู่ในคลิปนี้ทั้งคลิปเลยนะครับผมในหนึ่งโค้ดนะครับก็จะมีเออเป็น serial code นะครับมันอ่านว่า serial เปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็อ่าน serial ตลอดเลยเว้ยก็คือมันจะมี serial code กับอ่า PIN นะครับท่านผู้ชมต้องเอาสองอย่างเนี่ยไปกรอกนะครับถึงจะได้เป็นหนึ่งโค้ดนั่นเองเข้าใจโอเคเพราะว่าเห็นบางคนยังงงอยู่นะครับอ่ะนี่เลยท่านผู้ชมผมจะเข้าให้ดูเลยแล้วกันก็คือเนี่ยมันจะมีไอ serial serial อะไรสักอย่างนะครับให้เอาไปเติมตรงนี้เลยอันนี้คือผมเติมไปแล้วนะไม่ต้องเอาไปเติมแล้วก็ PIN ตรงนี้นะครับอืม ก็คือมันจะมีสองเลขนั่นแหละประมาณนั้นโอเคแล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีอย่าง Razer Gold กันด้วยนะครับผม ที่สนับสนุนบัตรเติมเกมมาให้ท่านผู้ชมนะครับอืมรายละเอียดวิธีเติมนะครับก็ง่ายๆเลยอยู่อยู่ใต้ล่างนี้ครับง่ายๆจัดเลยจริงๆเอาละครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อันดับแล้วก็เลยนะครับผมพลังผมก็อัพไปประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน แล้วนะครับอันดับก็อยู่ที่อันดับ หก <laughs> อันดับหกเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็คือเข้ามาก็ให้ทำภารกิจแล้วก็ออกไม่ค่อยได้อัพอะไรไม่ไม่ได้เติมเลยด้วยซ้ำไปอ่ะถ้าไม่เชื่อนะครับดูตรงนี้เลยนี่นี่อ่ะจะให้ดูตรงนี้เลยนะครับเวลาเติมปุ๊บมันก็จะรับพวกกล่องพวกนี้ได้นะครับผมแต่ผมไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับสามสิบห้าบาทผมยังไม่เติมเลยนะเอาละหลายคนจะถามว่าเอ้ยพี่ได้ซุ่มไอชุนซุยหรือเปล่าก็เนี่ยเห็นจะชัดอยู่นะครับว่าผมซุ่มมาที่ผมไม่อัดคลิปนะครับก็เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วไงซุ่มห้าสิบครั้งนะครับหรือว่าไอห้าสิบอ่าโทเค็นยกอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยห้าสิบไอเนี่ยท่านผู้ชมเออโทเค็นยกใช่เออห้าสิบอันนะครับหรือว่าตีเป็นเพชรก็ประมาณหมื่นหมื่นเพชรได้นะก็จะการันตีแน่ๆนะครับเป็นชุนซุยหนึ่งตัวสองดาวเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้มากกว่านั้นก็สุ่มเพิ่มไปนะครับแต่ก็มา แต่ส่วนตัวคือแม่งแพงจัดเห็นเขาบอกว่าชุนซูจะใช้ได้ดีในอนาคตนะครับผมก็เลยเออซุ่มมาไว้อย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็เอาไว้ผสานกับปู้ด้วยนะครับผมยังไม่รู้เลยปู้มันชื่ออะไรนะครับแต่ผมโคตรชอบเลยบอกเลยนี่ไงยามาโมโตะโอ้โหชื่อโคตรชิลโคตรง่ายนะครับยามาโมโตะปู้นะครับผมบอกเลยว่าแน่นอนว่าผมต้องจัดนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ผมนั้นใฝ่ฝันมากๆเป็นปานเพลิงปานไฟที่โหดมากๆ ulti มูแถม stun แถมไฟไหม้บอกเลยว่าโคตรดีอ่ะงั้นเราเรามาดู skill ก็เลยละกันนะครับผมผมอยากเห็นเหมือนกันแล้วตอนนี้เอาละครับตอนนี้นะครับปูอยู่คนเดียวแล้วทำยังไง hit effect up ขึ้นจากนั้น ulti fury attack ดูความอลังการงานสร้างนี้บุ้มโอ้โห โคตรโหดโคตรอลังการและดูการตีของเขานะครับเนี่ยปานเพลิงผมบอกแล้วกระโดดทีบหน้าไปต่อ นี่เราดูแบบการตีธรรมดานะครับว่าตียังไงบ้างอ่าเราดูแบบตีธรรมดาบ้างโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหท่านี้ไม่มีไฟมันจะมีอีกท่าหนึ่งครับที่เป็นแบบมีไฟเว้ยท่านผู้ชมเออเอาอะไรก็ปิดฉากไปอีกหนึ่งรอบ ปานเพลิงรูปแบบที่สองร้อยล้าน ปาม โอ้โห โคตรโหดโคตรอลังการบอกเลยและถ้าเอาปูนะครับมา combo กับเบียร์คุยะบอกเลยว่า ulti มูสุดแหลงสองตัวมาอยู่ด้วยกันโอ้โห one turn kill บอกเลยนี่ขนาดแค่เบียร์คุยะตัวเดียวนะครับยัง one turn kill ได้เลยนะถ้าปูมาด้วยบอกเลยว่าเอาครึ่ง turn อ่ะไม่ถึงหนึ่ง turn ครึ่ง turn จบก็คือให้ปูกับเบียร์คุยะออกก็คือจบเอาแล้วเราพูดถึง one turn kill นะครับก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าทำยังไงให้ได้ one turn kill นะครับก็คือไม่ต้องรอไปยัน turn ต่อไปเสียเวลาเสียเวลานะครับจบแบบในเวลาอันสั้นเลยก็แน่นอนครับท่านผู้ชมต้องได้เปิดก่อนพร้อมกับตัวละครไฟเรานะครับต้องได้ ulti ครบทุกตัวไม่ก็เกือบครบก็ได้เอออย่างทีมผมนะครับก็วิธีอัพง่ายๆเลยก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วคลิปคลิปไหนจำไม่ได้เออเคยบอกไปแล้วนะครับว่าต้องอัพตรงนี้ครับผมอัพเออ soul ต่อสู้ตรงนี้นะครับให้มันถึงห้าดาวเกือบทุกตัวหรือไม่ก็ทุกตัวไปเลยก็ได้นะครับมันจะได้ fury attack เพิ่มขึ้นก็คือเหมือน mana ของมันนั่นแหละผมก็อัพไปทั้งหมดสามตัวนะครับที่ขึ้นห้าดาวตอนนี้ก็มีใครอะ ไอ้ลูกพี่เต้แตงโมเบียคุยะแล้วก็เคมปาจีนะครับแต่ว่าตัวอื่นผมอัพแค่สี่ดาวนะครับเนี่ยเห็นปะแต่จริงๆอัพขึ้นห้าดาวก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันชอบเหลือแบบติ้งติ้งนิดนึงเกือบได้ ulti อะไรเงี้ยแต่เคมปาจีนะครับมันสามารถ ulti ได้ถึงสามครั้งในหนึ่ง turn โคตรโหดตอนนั้นมันต้องฟลุกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยดู soul ของมันก่อนนะครับนี่ soul ผมนะครับใส่เป็น soul ต่อสู้อาชูล่านะครับคือมันจะบวกเกี่ยวกับ fury นะครับเพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ย fury เริ่มแรกหนึ่งร้อยแต้มให้กับตัวเอง fury attack และฟื้นฟูอะไรของมันเนี่ยเห็นไหมถ้าใครมีก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเคมปาจิหรือว่าตัวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะตามใจท่านผู้ชมแล้วกันแต่ผมใส่ให้เคมปาจินะครับเพราะว่าไอความถนัดสาย attack คือมันมันเข้ากันพอดีไงโอเคนะครับเราไปดูนะครับว่าตานั้นที่ผมได้ทำการ ulti แบบสามครั้งในหนึ่ง turn มันจะโหดแค่ไหนเอาละฮะแน่นอนเป็นฝั่งผมเปิดก่อนนะครับผมจากนั้นไปก่อนเลยพายุนรกจากเจนมโตปาดหน้าไปบุ้มติดใบเป็นหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มัดสายฟ้านะครับซัดหน้าเข้าไปเต็มๆที่เซนกันเอ้ยชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ใครว่าได้โทชิโร่ปาดหน้าไปอีกหนึ่งทีตายเจ็บไปสามสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ซันเงซึปาดไปอีกหนึ่งรอบตายไปหนึ่งตัวแล้วจากนั้นเคปาจิจะได้ ulti เห็นไหมเนี่ยหนึ่งหนึ่งรอบไปนะปาดไปปุ้งตายไปแล้วสองตัวแล้วอีกหนึ่งรอบ ฟาดเข้าไปอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งจากนั้นชีเน่ฟาดหน้าเค้กไปเซบงซากุระโบงเขาให้แล้วจากนั้นดูดู สามรอบ โอ้โห โคตรโกงเป็นไงผมบอกเลยว่าต้องใช้พลังแห่งฟุกมากๆเลยนะครับผมคือขั้นแรกเลยนะครับเคมปาจิมันต้องปาดปุ๊บแล้วให้ตายสองตัวแล้วไอ้ปาอีกรอบนึงตายสองตัวนะครับผมมันถึงจะได้ ulti อีกหนึ่งรอบนะครับเป็นไงคือมันต้องฟุกขนาดไหนถึงจะ ulti สามรอบได้ตอนนั้นผมงงเลยเว้ยเฮ้ยแบบเฮ้ย มึงเกินไปหรือเปล่า ulti สามรอบแล้วแต่ละรอบนะครับติดขีเกือบหมดเลยนะเอาเราวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำการลองเล่นดูนะครับว่าจะมีตาไหนบ้างนะครับที่มันจะ ulti ได้สามครั้งเหมือนเดิมนะแต่มากสุดที่ผมเห็นก็แค่สองครั้งนะอืมโอเคเรามาลองท้าสู้นะครับตอนนี้ผมตกไปอยู่ที่อันดับหกนะครับผมใช้เป็นเอ่ออวตารของชุนซุยเอ้ยชื่ออะไรวะซุนชุยอะไรสักอย่างนะครับผมท่าแม่งเหมือนกับไอ้นี่เลยโอเด้งในวันพีซอะ เหมือนจริงโอเคเรามาท้าสู้กับคุณคนนี้แล้วกันนะครับผมไอคุณรอเอลอะไรนี่คือความเร็วผมตามไม่ทันฮะเลยแพ้โอเคทีมผมก็จะเป็นทรงเดิมเลยนะครับพี่เต้ก็จะเป็นตัวปิดฉากนะครับเพราะว่าจะได้ให้ทีมเขานะครับผม Fully Attack ลดลงไปในกองหลังนะเป็นไงโคตร combo กดต่อโซ่ auto ไปเลยละกันเอารันแน่นอนก็ต้องเป็นฝั่งผมเปิดก่อนนะครับความเร็วห่างกันถึงเกือบสองร้อย สองร้อยกว่าเลยพายุนรกผัดหน้าไปก่อนหนึ่งรอบโบมเขาให้ไม่มีใครติดใบสักตัว มัดสายฟ้าต่อยไปเป็นไงไม่เคยติด stun ในตัวนี้ผมพูดเลยจากนั้นก็มาต่อแล้วครับปานวาลีแทงเข้าไปเต็มๆเจ็บไปสี่ตัวนะครับผมติดน้ำแข็งไปหนึ่งตัวสันเยซือปัดหน้าเค้กโบ้งเข้าไว้อุ้ยไม่ตายไอ้บ้ากามแล้วมาพี่เต้พี่เต้ต้องปิดฉากหนึ่งตัวนะครับผมพี่เต้ต้องปิดฉากหนึ่งตัวบึ้มสวยสองตัวจังหวะนี้เคมปาจิก็ได้ ulti นะครับผมเคมปาจิปัดหน้าเค้กไปหนึ่งรอบจังหวะนี้ยังไง โอ้โหไม่มีใครตายสักตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมไม่ได้ ulti อีกรอบหนึ่งและเซบงซากุระปิดฉากไป ตัวนี้คือไม่ต้องพูดถึงครับมันแรงอยู่แล้วอ๋อก็สรุปว่ามันจบไวไปนะครับ <laughs> คือเมื่อกี้ถ้าเคมปาจิปาดตายสองตัวมันก็จะได้อีกหนึ่งรอบนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นไปในเออตาที่แล้วนะเอาละคุณคนนี้เลยละกันนะครับผมโอ้โหมีอาจารย์นี่ด้วยครับมันชื่ออะไรนะไอเซนป่ะเออตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ผมก็ยังไม่มีไงมันต้องเติมถึงเอาโอ้โห วี พี สิบสองคือมันแพงเกินไงมา ก็มาดิครับใส่ตรงใส่เติมก็มาดิไม่เคยจะเกรงกลัวอยู่แล้วบอกเลยว่าเกมนี้ครับผมใครไวกว่าโคตรได้เปรียบนะครับเป็นพายุนรกผมปาดหน้าเคไปก่อนเลย ฟู ใบไปโอ้โหสองตัวสวยงามมากลูกสาวและจากนั้นก็พันปักษาสัตว์เข้าไปที่เบียร์คุยาตรงกองกลางจากนั้นก็มาต่อครับ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อีกแล้วแทงหน้าไปก่อนปานวาลีแช่น้ำแข็งไปที่ไอเซนนะครับผมแล้วก็ซันเยซือปัดหน้าเค้กเบิ่มเข้าให้แตกไปหนึ่งตัวจากนั้นก็แน่นอนเคมปาจีได้ ulti ครับผมปาดหน้าเค้กไปโอ้โหตายตัวเดียวถ้าถ้าตายสองตัวได้ ulti นะเนี่ย พี่เต้ปาไปเรียบร้อยกองหลังแห้งมีอีกหนึ่งตัวแล้วก็ชีเน่เซนบงซากุระ จบเอาละผมไปต่อเนื่องเลยนะครับผมคุณเซนซะอะไรสักอย่างมาเลยละกันนะหวังว่าตานี้จะได้โชว์ ulti สองรอบในเวลาอันสั้นละกันมาแน่นอนก็ต้องเป็นเอ้ยเอาฝั่งเขาได้เปิดก่อนว่าแต่ฟักผมลืมดูโดนสับหน้าไปก่อนหนึ่งรอบโอ้โห ชิบหายแล้วมัดตรงเข้ามาที่เออชื่ออะไรโทชิโร่นะครับแล้วโทชิโร่ฝั่งเขาแทงหน้าผมมาบักกรักเออแช่แข่งโทชิโร่ไอ้บ้าเอ้ย แล้วมาต่อครับผมโดนปัดหน้าเคจังหวะนี้แตกเออจากนั้นโอ้ยเขาไม่ได้ ulti นะครับผมเพราะว่าเขาคงน่าจะไม่ได้อัพมานะครับ โอเคเป็นป้าธรรมดาไป ไม่เป็นไรครับกองหน้าผมครั้งยืนนานครับอย่าง อี เจ ดูดี อี เจ รับเต็มมายืนบล็อกรัวๆอย่างเดียวเลยแล้วทีมผมรับ ulti สี่ตัวห้าตัวไปเลยแล้วกันพัดหน้าเคฟไปก่อนปูไม่เป็นไรเลยแล้วหมัดสายฟ้า ต่อยเข้าไปไม่มีใครเป็นไรเหมือนกันจากนั้นซันเยซึเอ้ยชื่ออะไรเออถูกแล้วปาดหน้าบิ๊กหนึ่งทีแล้วพี่เต้เอเซนไฟเยอร์นะครับผมป่าไปที่กองหลังต้องเก็บให้ได้ต้องเก็บให้ได้สักตัวหนึ่งสวยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ ulti สิครับ ปาดหน้าเคฟก่อนเคมจิโอ้โหแล้วปาดตัวกลางอย่างโง่จากนั้นก็ชีนี่ปิดฉากไหมเซโบซากุระ โอ้ยเกือบปิดฉากไอ้บ้าเอ้ยเอาแล้วได้ ulti รอบหนึ่งครับเรียบร้อย โอ้โหก็คือจังหวะเมื่อกี้นะครับเบียร์คุยะมันเก็บไปกี่ตัวนะ สามถึงสี่ ตัวนะมันก็เลยเพิ่ม fury ให้กับเคปาจิได้ ulti อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคไต่เต้าไปอยู่อันดับสามนะครับสองคนนี้ผมสู้ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมคุณตองซ่ากับลอเอลอะไรเนี่ยคือผมสู้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเร็วกว่ามากเลยเร็วกว่าอย่างเดียวไม่ว่าครับแม่งโตโหดด้วยไงโอเคฮะคุณตู้ต่อนะครับคุณ first name และกันมาเมื่อกี้ก็เกือบเหมือนกันนะครับฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็แน่นอนผมต้องได้เปิดก่อนแน่นอนพายุนรกพัดไปก่อนติดใบไปก่อนสองตัวนิ่มๆโอ้โหตัวเดียวแต่ก็ได้อยู่ครับผมติดที่เออเคมปจิซัดหน้าเจนมโตไปก่อนแล้วจากนั้นตามด้วยปราณวาลี พุชิงเข้าไปลด defense ฝั่งเขาไปนะครับผมและจากนั้นซันเยซือปาดหน้าเค้กตายไปหนึ่งตัวแล้วก็แน่นอนต้องเป็นเคมปจิเปิดตอนนะครับผม ฮีซึมเอ้ยตายสองตัวอย่างนี้เอาอีกรอบนึงดีครับเก็บสองอีกรอบ เอ้ย เอาเรื่องจะจัดไปไงแล้วชีเน่เซียนวงซากุระเอาวิ่ ซึมซึมตายสองตัวในเวลาอันสั้นไม่สิสี่ตัวในเวลาอันสั้นนะครับผมโอ้โหโหดจัดเคมปจินี่ขนาดไม่ติดครีนะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยได้อัพมันด้วยแหละเออพลังเพิ่งจะสามหมื่นเองเนาะคือพี่เต้มาที่หลังนะครับพี่เต้แซงเคมปจิไปแล้วอ่ะอ้าว ตั๋วหมดแล้วว่ะท่านผู้ชม <laughs> แค่นั้นท่านผู้ชมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็แน่นอนว่าการที่จะให้เคมปจิ ulti ได้สามรอบนะครับต้องยังไงบ้างอะต้องให้เคมปจิปาดสองครั้งนะครับผมปาดรอบแรกปุ๊บตายสองตัวปาดรอบสองตายสองตัวแล้วก็รอบสามนะครับที่ได้ ulti ก็คือต้องให้เอ่มใครสักคนนะครับเข้าไปตีก่อนหนึ่งรอบ ulti หนึ่งรอบนะอย่างเช่นรอบนั้นก็คือเบียร์คุยะ ulti ไปแล้วเคมปจิซึ่งจะ ulti ครั้งที่สามตามนะครับผมโอ้โหคือมันเงื่อนไขมันเยอะ แค่สองรอบก็คือโหดแล้วนะแล้วฮะดูมาถึงตอนนี้ครับผมใครเห็นโค้ดครบแล้วนะครับก็แน่นอนว่าคนนั้นจะต้องได้ไปก็เติมไปเลยนะครับราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมผมผมก็แจกไงอืมคือแบบเขาสปอนเซอร์มาผมก็เอาไปแจกให้ท่านผู้ชมไงก็ต้องขอบคุณทาง Razer Gold กันด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์แจกบัตรเติมเกมเอามาให้ผมแจกอีกหนึ่งรอบนะครับก็แน่นอนว่าใครที่ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจก็ไม่ต้องแบบ <laughs> เสียใจว่าไม่ได้ก็รอคลิปหน้าครับผมแจกทุกคลิปแน่นอนเอาละก็สำหรับคลิปนี้ก็แน่นอนว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า
I just wanna keep moving.
Goodbye see you again.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up.